ปลาหมึกจ้ะ ตัวใหญ่อยู่ ว่าจะย่าง ผงลาบจ้ะ พริกจินดา เม็ดหนึ่ง จะบีบมะนาวหน่อยหนึ่งด้วยค่ะ ปลานิดหน่อยค่ะ ผสมน้ำร้อนลงไปเนาะ ดูปลาหมึกกัน โอ้ ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ นี่ปลาหมึกย่างของเราเนาะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หั่นเป็นชิ้นเนาะ ค่ะ เราก็จะยำประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็มีหอม มีกระเทียม ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ ใส่ลงไปเนาะ ยำ ลาบ ค่ะ ประมาณนี้เลย ว้าย น่ากินนะ ใส่หนวดไปสักนิดนึง จะได้รู้ว่าเป็นปลาหมึกว่างั้น <laughs> โอเคเนาะ จัดจานก็ประมาณนี้เลย เทใส่ลงไปเลยจ้ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ว้าย น่ากิน น่ากินจังเลย ค่ะ จัดเสิร์ฟเนาะ ค่ะ ยำปลาหมึก ลาบปลาหมึกค่ะ ประมาณนี้ บิสมิลลาห์ น่ากิน ที่เหลือจากยำลาบเนาะ นี่ ก็นี่เลย ง่ายๆ น้ำจิ้ม ที่เหลือ แซ่บ บิสมิลลาห์ อันนี้ก็หนวดมัน น้ำจิ้ม เด็ดๆ ผักสดๆ โอ้ แซ่บหลาย แซ่บ อืม แซ่บมาก มาแซ่บๆ โอ้ย เผ็ด บิสมิลลาห์